บริษัทสยามเดนโซ่แมนูแฟคเจอริ่งจำกัดนะครับร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดจันทบุรีจัดกิจกรรมรักสิ่งแวดล้อมไปกับคอมมอนเรลสัญจรครับค่ายปลูกจิตสำนึกเยาวชนเดนโซ่รักสิ่งแวดล้อมครั้งที่ 13 เช้าวันนี้ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วจังหวัดจันทบุรีจัดกิจกรรมรักสิ่งแวดล้อมไปกับคอมมอนเรลสัญจรค่ายปลูกจิตสำนึกเยาวชนเดนโซ่รักสิ่งแวดล้อมครั้งที่ 13 โดยมีนางเยาวนีสุทธิพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดจันทบุรีเป็นผู้กล่าวต้อนรับและนายเศรษฐาเสนวงศ์รองผู้อำนวยการสำนักเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ซึ่งการจัดอบรมเป็นการสร้างความรู้ให้กับเยาวชนและนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นโดยได้คัดเลือกโรงเรียนในจังหวัดจันทบุรี 3 โรงเรียนเข้าร่วมโครงการประกอบด้วย 1 โรงเรียนวัดหนองบัว 2 โรงเรียนวัดตะปอน้อยและ 3 โรงเรียนวัดท่าหัวแหวนโดยมีนักเรียนเข้าร่วมทั้งหมดประมาณ 100 คน สำหรับการจัดกิจกรรมรักสิ่งแวดล้อมไปกับคอมมอนเรลสัญจรค่ายปลูกจิตสำนึกเยาวชนเนโซรักสิ่งแวดล้อมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการเสริมสร้างความรู้ให้กับเยาวชนในเรื่องของการดูแลและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติการกำจัดขยะมูลฝอยและการอนุรักษ์พลังงานเป็นการตระหนักถึงความจำเป็นของการรักษาสิ่งแวดล้อมและการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าโดยการสร้างความเข้าใจในด้านของเทคโนโลยียานยนต์เพื่อสิ่งแวดล้อมด้วยหัวฉีดประหยัดน้ำมันในระบบคอมมอนเรลเพื่อเป็นการสนับสนุนให้เกิดการแลกเปลี่ยนและพัฒนาความรู้อย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านแนวคิดประสบการณ์ตลอดจนการสร้างความร่วมมือในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนโดยการสร้างเครือข่ายสิ่งแวดล้อมให้กับโรงเรียนและชุมชนต่อไปอีกด้วย
วัตถุประสงค์ในครั้งนี้นะคะเพื่อที่จะนำเยาวชนของจังหวัดจันทบุรีเพื่อที่จะมา ปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดจันทบุรีและการรักษาสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปด้วยลักษณะค่ายในวันนี้นะคะก็คือเป็นลักษณะ2 วัน 1 คืนแต่ไม่พักค้างนะคะ ใน2 วัน 1 คืนน้องๆจะได้ความรู้สาระในเรื่องของสถานการณ์สิ่งแวดล้อมจังหวัดจันทบุรีก่อนที่จะไปรู้เรื่องของคนอื่นต้องรู้จักบ้านของตัวเองก่อนว่ามีของดีอะไรบ้างมีความอุดมสมบูรณ์ความหลากหลายทางชีวภาพสูงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ควรจะอนุรักษ์ให้คงอยู่ให้มีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ จากสถานการณ์สิ่งแวดล้อมจังหวัดจันทบุรีแล้วเรายังมีการเรียนรู้ในเรื่องของฐานเรียนรู้ไม่ให้น้องๆอยู่ในห้องเฉยๆนะคะก็จะเป็นแบ่งออกเป็น4ฐานในภาคบ่ายจะในเรื่องของป่าไม้สัตว์ป่า ซึ่งมีความหลากหลายของเราในเรื่องของพลังงานพลังไทยรู้จักใช้ไม่มีวันหมดในเรื่องของน้ำคุณภาพน้ำรักน้ำก็จะเป็นการทดสอบโดยเครื่องมือเล็กๆง่ายๆอย่างที่เยาวชนพอจะทำได้ในเบื้องต้นนะคะ และในเรื่องของภูมิปัญญาจากพืชถิ่นก็คือครูเป็นพืชของประจำถิ่นในแถบป่าชายเลนอำเภอขลุงนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สลับกันเรียน หลังจากนั้นเราก็ให้ใบงานของน้องๆกลับไปคิดว่า3โรงเรียนเนี่ยจะทำโครงงานอะไรบ้างในด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะขับเคลื่อนงานต่อไป เราไม่ได้หยุดแค่นี้ ขับเคลื่อนต่อในโรงเรียนแล้วก็ขยายผลไปต่อโรงเรียนอื่นๆในวันที่2ของค่ายในภาคเช้า เราก็จะมีการประกวดโครงงานให้น้องๆมานำเสนอโครงงานด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีการมอบรางวัลให้ด้วยเป็นแรงจูงใจนะคะ